สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้าพี่น้อง ออกมานาแต่เช้าพี่น้อง ฝนตกเมื่อวานนี่ ตอนแลง ได้ออกมาเบิ่งนา ว่ามันซุ่มจักหน่อยบ่ อ่ะพี่น้องไป สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มากับพ่อเฒ่าเงาะเด้อพี่น้อง พ่อเฒ่าเงาะถือเสียมมาหยังอีกบุ
สองข้ามคน
ไปพี่น้องย่าง มันซุ่มจักหน่อยบ่ล่ะ
ครับ โอ้ย ห่วงของเป็นห่วงยาวๆ พี่น้องเอ้ย ห่วงใหญ่
มาแต่เช้าเลยพี่น้องเด้อ ตะเว็นบ่ทันได้ขึ้นเด้อพี่น้องนะ ก็ยังมืดๆ อยู่เด้นี่ ก็ยังอันนั่นอยู่ แต่ว่าในกล้องมันก็แจ้งแน่หน่อยหนึ่งอยู่เด้
ข้าวซอดไปแล้วพี่น้อง
ข้าวเจ้าซอดหมดแล้ว
ซอดไปแล้วครับพี่น้อง ถืกใจพ่อเงาะอยู่มื้อนี้ครับ ปีนี้ สมความตั้งใจอยู่ครับ ที่ลงทุนไปเฮ็ดไปเนาะครับเนาะ ข้าวซอดไปแล้วครับ มีแต่ฮวงใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย
ซอดแล้วพี่น้อง
เป็นข้าวเจ้าหอมสุรินทร์นะครับ แต่ว่าปนกับ 105 ครับ พ่อเงาะผสมพันธุ์กัน
ดินอันว่าสิได้สูบน้ำ คือสิบ่ได้สูบดอกพี่น้อง มันซุ่มอยู่ ฝนตกมาใส่ ซุ่มอยู่จ้า ซุ่มอยู่ บ่ได้สูบน้ำดอกเนาะจ้าเนาะ ข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย
สอดแล้วจังค่อยจักกันทีนี้ โอ้ บ่แม่น มันบ่ธรรมดา
อ่ะ หันหน้ามาเด้อ โอ้
ธรรมดาเด้อพี่น้อง ข้าวสูงเด้อพี่น้อง
ว่าบ่ให้มันสูงมันก็สูงอยู่เด้อพี่น้องพ่อ
เพียงคอของเนาะ
เพียงคอ ยามนั้นยามมันนั่นก็มวยลงคือเก่าละ
พ่อเงาะสิได้เอาไม้คมๆ กับพี่น้องนี่
ไปจ้ะ เฮาไปเบิ่งกันต่อ ตะเว็นบ่ทันได้ขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวยายนุ้ยดูพี่น้องเอ้ย มายามบ่มีแดดเนาะ เบิ่ง บ่ค่อยเหลียวเห็นคัก
ทอดเบิดเลยนี่ ต้นน้อยๆ เนี่ยก็ทอด ทอดไปแล้ว
เนาะ ไปจ้า ไปเบิ่งว่าพ่อสองสิพาไปเฮ็ดหยังอีกเนาะพี่น้องเนาะ
บ่กดหูที่ขี้โป่ง
ฝนตกใส่เด้
บ่ฝนตกแรง บ่กดขึ้นมาห้อง
บ่ทันได้ฮ้องเนาะ
อ่ะ มันสิเย็น
ได้นั่งถุงต้นข้าวเด้อ อ่ะ พี่น้อง ก้นขี้โป่ม อ่ะ พี่น้อง ได้แล้ว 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 โอ้ ขี้โป่ม ขี้โป่ม อีกแล้วพี่น้อง ตัวที่สอง ไปต่อพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง อีกละ หนึ่งแต้ม สะสมไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย จ้ะ หาขี้โป่มไปป่นเนาะพี่น้องเนาะ อาหารเช้าเฮามื้อนี้ <laughs> พี่น้อง สะสมแต้มไปอีก มีฮูละตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮูละหลาย เอาไปแจ่ว พอได้ป่นได้แจ่วพี่น้อง ได้ป่นได้ไปแจ่วเนาะจ้ะเนาะ โอ้ กะสะออนแต่ข้าวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาใส่เรา ไปจ้า ไปต่อ ได้แล้วพี่น้อง เอ้ย จิปุ่ม จิปุ่ม โอเค จิปุ่ม จิปุ่ม ก้นจิโปม พี่น้องมาก้นจิโปม ก้นจิโปมเด้อพี่น้อง พ้อบ่เนาะบัดนี้เนาะ มันเสียแล้วให้ได้เนาะ ได้อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้ว อีกแล้ว เดี๋ยวนะ นิ่งๆ บ่ได้ โอเค นี่แหละ หาไปเรื่อยพี่น้อง นี่แหละ หานำคันแทนาทีละพี่น้องเอ้ย มันได้ขึ้นมาอยู่นำคันแทนาทีละ ขี้โปม ฝนตกอะ รอเกี่ยว รอเกี่ยวพี่น้อง รอเกี่ยว ได้เกี่ยวอยู่ดอกบัดเนี่ย ฝนรินมาใส่ให้แล้ว ฝนตกมาใส่ให้แล้ว ซุ่มแล้วพี่น้อง อีกหนึ่งแต้ม แม่น ฝนตกใส่ขุยมันพี่น้องเนี่ย ขุยขี้โปม ฝนตกใส่ขุยมัน มันบ่ขึ้นมา เป็นจั่งซี้ โอ้ คันได้เต็มไฮ่นี่จะว่าบาปเนาะ เขาไฮ่น่ะ เจ้า งานหนึ่ง มีหมอดปลูกต้นยางนะ หว่านข้าวอ้อมๆ อันนี้ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย กลนขี้โปมคือเก่าล่ะจ้า หาแนวกินเช้า <laughs> หาเช้ากินเช้า หาแลงกินแลงเด้อพี่น้อง <laughs> มันมาอีกแล้วจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยแหน่เด้อจ้าเด้อ คลิปหาอยู่หากิน หากลนขี้โปมพี่น้อง หากลนขี้โปม สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า